เก็บเอายาย
เฮ็ดจะได้กินยายจังซี่
เอาเอาปนใส่เลยปนใส่เลย
ปนปนก้อยกลาบลาบ
บ่ อันสองยายเพิ่นเก็บแล้วเฮ็ดจะได้กินกับยายนี่
ปน
ลาบลาบก้อยปนใส่ปน
โอ้บ่บ่ได้บ่ได้
ล่างแล้วเอาปนเทลงเลย
โอ้บ่ได้ต้มบ่ได้หยังแม่นบ่
บ่
บ่
โอ้พี่น้อง
กินสดสดๆเลย
โอ้มื้อนี้ทีมงานหนุ่มอีสานพาสาวอีสานมานำ สาวอีสาน เอาหวัดดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ครับมาหาอยู่หากิน
หาเห็ดพี่น้องบ่ได้เห็ด
สาวอีสานได้เฮ็ดซีนมาซั่นพี่น้องมันแม่นอยู่บ่
แม่นน่ะ
โอ้แม่นอยู่พี่น้องเฮ็ดซีนอีหลี
เอาเอาใส่กับนั่นแน่
เอาเราเอาเห็ดซีนไปซุปก็พี่น้องว่าหมันนี่พี่น้องต่อเห็ดซีนพี่น้อง
นี่เอาว่าเบิดดอก
นี่นี่ต่อมันนี่ ต่อเห็ดซีน
ใส่แน่
โอ้นี่เป็นดอกสีพี่น้องคันนี้ปลาคันพองสีไม่เห็ดซีนเลยนี่ เอามาเบิ่งลีลาการกลจี้โปมมันครับ หมู่บ้านคือบ่มายาย
ว่านี่ข้ารวยอยู่
โอ้ <laughs> หมู่บ้านข้ารวยพี่น้องคือเอาเถอะ วันนี้เรามาแล้วมาเต็มสปีดมื้อนี้ เต็มสปีดเดี๋ยวเบิ่งยายกดญี่ปุ่นก็บาทก่อน
ได้แล้วเด้อ
สาลามาเบิ่งกันหน่อยพี่น้องเบิ่งกันหน่อยตัวผู้ตัวเมียมีคู่บ่
จับตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้บ่
เออ
โอ้เอาพี่น้องมัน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  เอาพี่น้องมื้อนี้มื้อที่สองเรามาติดตามเก่าใส่
จ้าสิได้บ่ได้มันมาตามกูแล้ว
ผู้เก่าเลยพี่น้องไม่ใช่บางเอาหวัดดีท่านผู้ชมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ไปตามหมันคือหมู่บ้านบ่
หมานอยู่
นี่นะพี่พี่น้องนี่นะอันมือวานนี่ไม่ใช่บางแล้ว มันนี้ก็ติดติดตามเราอีกคือเก่าแล้วครับมือวาน
ได้ปะค่ะ
โอ้ มื้อนี้บ่ขายนาพี่น้องมื้อนี้บ่ขายนามื้อนี้ <laughs>
บาดมันดวงดีแท้เขาต้องพูดแท้
มื้อวาน มื้อวานว่าเที่ยที่ได้ก้นซี่ขวยจังได๋พี่น้องเอ้ยวานนี่
เติมข่อยหนึ่งเติมล่ะ
สายสารมาเห็ดเร็วๆ
โอ้เห็ดไทย
พี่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 เห็ดเห็ดหยังบ่รู้โพดนี่บอกรอบอกไงเลยพี่น้อง
เห็ดไทยเห็ดไทยพี่น้อง
ใช่ล่ะ
นี่เห็ดไทย
เออคนญี่ปุ่นไปกับพ่อเห็ดคือกันล่ะ
มันข่อยหนึ่งอยู่กับตา
ทำได้แกงได้หมดแรง
เห็นบ่
โอ้พี่น้อง พ่อเห็ดละโงกแล้วครับเห็ดละโงกเดือนสิบเอ็ดพี่น้องมาเบิ่งเห็ดละโงกเดือนสิบเอ็ด
นี่ดอกเดียว
ได้ดอกเดียวพ่ออยู่ไสยายคือ
นี่ดอกเดียวนี่บ่
นี่เด่น
บุ้ยพี่น้อง
แฟนซ้ำ
<laughs> ดวงดีเนาะยายเนาะ
เออไฟตัวบ่เหยียบ
มาพ่อเห็ดละโงกดอกเดียวเอาเป็นขวดกับตา
เออ เป็นขวดตา
เอาหมันหมันหมัน
หมานหมาน
อยู่แถวนี้แหละหมูมันหาหาพี่น้องหาหา อยู่แถวนี้แหละ เออหาหมูหาหมูหาหมู นั่นยายพ่อเห็นละโงกแล้วบ่บัน
บ่พอกิโล
ว้ายว้ายมันเห็นละโงก <laughs> หูเราหูเราสองเลยพี่น้องกิโล
อืมโอ้ค่ะเขาเห็น
อืมนี่ไม่ไงเพิ่นมาหูเราสองเบิ่งเพิ่นเราสิโซ่หูเราสองบ่มื้อนี้
บ่
ห่วยบ่จังได๋ได้ขึ้นมาอยู่
โอ้ยบ่ โอ้มันสิได้ใครบ่เลิกอ่ะ หัวไม่แต่ข้างมาเพชรได้บ่บ่ ยังบ่ได้อยู่ดอกยังบ่ได้อยู่
<laughs> เออออกโตปันไม่ใช่บางเนาะเจ้าเนาะไม่บางคนคอยได้ก็บ่ได้
โอ้บ่ได้ดอกคือบ่ได้บ่ได้บ่ได้
<laughs> เอาจกไม้ท่านผู้ชมมึงนำกัน
มันเห็นอยู่มัน
ข้าหักไม้ข้าหักเพก
บ่เป็นได้ได้ห่างไว้หลาย
หักเพกหลายพี่น้องแต่นี่มีต้นเพก
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ว้าว บ่ได้พี่น้องเอาไหมเอาไหม
บ่ได้บ่ได้
ติดตามไหมติดตามเราไหม
เออ หาเพียกหลาย
ตามเราไหม
หาเพียกหลายบ่เอาแล้ว
ครับโอ้เห็ดแดงเอาเห็ดแดงเจ้าบาทก่อนนี่ย้ายเป็นเห็ดแดงตัวนี้
อืมเอาเลย
เออไปตืมกันเพราะได้แกง
เงี้ย
นี่เห็ดแดงพี่น้องได้แล้วดอกหนึ่ง
แดงแล้วน้ำแดงคืนตัว
อืม
เห็ดตะลู
เห็ดตาโลพี่น้องไปเพี่
เห็ดตะลูเก็บเอา
เห็ดตาโลพี่น้อง
หลายหลาย
พี่เห็นว่าย้ายไปเก็บเห็ดตาโลนี่เฮ็ดจะได้กินย้ายจังซี่
อืมเก็บเอายัง เอาเอาปนใส่เลยปนใส่เลย
ปนปนก้อยกลาบลาบก้อย
บ่ ที่บ้านพี่น้องมีบ่ครับเห็ดตาโลนี่ พี่พี่น้องเอ้ยพี่เต็มดินอยู่
เห็ดตะลูมีบ่ห้างพุ่น
เต็มดินอยู่พี่น้องนี่ นี่
ยาย
เฮ้ย
พี่เป็นเงาอยู่พี่
พี่
เฮ้ย
อุ้ยพี่น้อง
อืม
พี่
ยายแก้มาทางนี้
ไม่ไม่ ไม่เลี้ยนกันไม่เขียนมาพอเห็ดตะโลพี่น้องเอ้ย พี่ นุ่มกินบ่เป็นพี่น้องกันกินเป็นนุ่มเก็บเอาอยู่
โอ้ยแซ่บเด้แซ่บ นี่แค่ถือหนอกว่าถือโอ้ย
อันเฮ็ดดีๆเลยเอิ้นเนี่ยยายสิไปซีน้ำเด้อ
โอ้โอ้
เนี่ยพี่น้อง อี แต่ยินแต่เขาจะว่าเห็ดตะโลเห็ดตะโลพี่น้องเนาะ
นี่แหละเห็ดตะโลนี่แหละ
เออ
เท่าว่ายาย
เอามันเฒ่าอยู่บ่เฒ่าเป็นบ่เห็ดตะโล
เอาเป็นไม่ได้มันขึ้นดอกเด้
เออ
ถ้ามันเท่ากินมันขึ้นดอก
อืม พี่น้องเห็ดตะโลเต็มอยู่นี่ อันสองยายเพิ่นเก็บเดียวเฮ็ดจะได้กินก็ยายนี่
ปน
ลาบลาบก้อยปนใส่ปน
โอ้บ่บ่ได้บ่ได้
ล่างแล้วเอาปนเทลงเลย
โอ้บ่ได้ต้มบ่ได้หยังแม่นบ่
บ่
บอ
โอ้พี่น้อง
กินสดสดเลย
โอ้คันมีความคิดจะได้เห็นจังไดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องกินแบบสดๆว่าซั่นไม่ใหญ่ว่า
กินแบบสดสดใส่ปนปลาปนหยังนี่
กินแบบสดๆเลย
โอ
ละ
ปนปลาใส่นี่ล่ะ
้ หนุ่มก็บ่เคยกินพี่น้องเพิ่นว่าล้างงามๆแล้วเฮาก็
อืม
เทปนใส่เลย
เออ
บ่ต้องต้มต้องลวกว่าซั่น
บอ
โอ้สิเลยลองกินเบิ่งอยู่ดอกมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินจักเที่ย เฮ็ดตาโล
เห็ดตาลูก
ปนปลาใส่ดีดี
ฝนตกแล้วมื้อแต่แนวเกิดเนาะพี่น้องเฮ็ดก็เกิด คันอากาศแจ่มกว่านี้ก็สิไคอยู่ครับ มันจะมีฝนลิ้นไปได้ก็แต่ว่าก็ไข่ก็แดดเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ก็แดด
มันบ่ฮ้อนเด้
บ่ฮ้อนก็ไข่ก็แดด
ก็บ่เปียกพร้อมเด้ล่ะ
แม่น
มันมันจะถิ่มกัน
เอ้ยไปอีหยังโอ้
อาหมุนออกมานั่นล่ะแป๋วหมุนออกมา แต่ก็มาสำรวจกับตากันฮอดเครื่องทางแล้ว
โอ้โหปวดเอา
โอ้ของยายผู้ เฮ็ดกัดหลายแต่ของยายยังปกอยู่อยู่บ้าน
เอาไปเฮ็ดอะไรน่ะเพื่อเอาไป
โอ
เอามา
้
ขอยิบให้ขอยิบให้เจ้าย่าญาติเขาว่าเอาดอก
เอา เอาเฮ็ดนาแลดอกบักใหญ่เลย
เออขอจะยิบให้
เนี่ยเฮ็ดนานแหลกกันได้ยัง
เออเอา
เอา
ก็เสียงจูงจูงปัดเสียงนะ
อีหยัง โอ้ยมา
สาระผู้หนึงไปใส่ล่ะ
โอ้ย
ขาดสมาชิกกันหนึ่งสองสามสี่
เจ้าก็มาเบิ่งเนาะผู้ช่วย
ห้าหกเจ็ดแปดเอาครบแล้วพี่น้องสมาชิกครบแล้วเอาทีมงานหาอย่างหากิน
อ้าวกินหลายในกันบ่อยากก็กิน
ไปใส่ต่อบานพี่น้อง
พุ่นไปพุ่นละมองรถเข้ามาผู้ดูพุ่นละ
เออไปไปไปต่อเดี๋ยวเขาอีกป้าหนึ่งหมุนไปหารถพี่น้องมาไกลเติบแล้วนี่
เห็นแล้วกันไปถึง
ตัวนี้พักเบรกผู้ใดเคี่ยวมาก็เคี่ยวผู้มีแนวกินก็กินไปก่อน
มาก็เที่ยวไปยายเที่ยวแล้วมา
เออ พักเบรกก่อนพี่น้องพักเบรกก่อน
บ่ต้องปกในน้ำถือ
เออ
น้ำเท่าแน่
อมน้ำ
ใส่ถุงไม่เท่า
มันนี่ก็หมานึกเอาละพี่น้องหมานึกเอาละมัน
อันนั้นโตก็ออกก็อย่างมันมุนนะใส่ถุงไหม
บ่ใส่นี่ล่ะเอาสองปกแน่
ยังแขนยังไม่
ไปเขาป้าที่สองบานเขาไปหารถเขาบานนี่
ฝน
ฝนก็ตกห้ามมือนี่ ฝนลิ้นแสงแสะแสงแสะ ไม่ได้ย้ายมาเด้อ นี่บาง อากาศบ่เป็นใจพี่น้องฝนมาแล้ว จักสิไปใส่ตอนแล้วเดี๋ยวนี่ออกมาหนทางแล้ว ฝนกำลังริน พายุเข้าเนาะครับ พายุเข้าฝนกำลังมาพี่น้อง จักสิพากันไปทางไหนต่อแล้วเดี๋ยวนี้
เขาเขาป้าเรื่องหาทางว่าหรือเขาคนบ่หรอ
อืม ไปบ่ยอมมันละสู้ไปเรื่อยๆ
หาทางว่าเว้ย
ไปใส่เขาป่าต่อบ่
เขาส่งไหน
ป้าป้าผิดได้ไปหาเราแล้วทั้งผิด